ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามการตัดสินใจของเย่ฉางชิง เมื่อเยี่ยนเทียนซานถามขึ้นเช่นนี้ มู่หลงลี่จูที่กำลังเตรียมจะจากไปร่างก็พลันสั่นสถานขึ้นมาก่อนจะลังเลเล็กน้อย ความจริงแล้วผู้อาวุโสเย่ท่านนี้เป็นถึงยอดบุรุษนางย่อมอยากที่จะชื่นชมรูปโฉมของผู้อาวุโสเย่ท่านนี้อยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้นางกลับคุยโวเอาไว้ว่าอยากให้ยอดบุรุษท่านนี้มาเป็นสามีของนางหากได้พบหน้ากันจะมิอึดอัดหรอกหรือ ตอนนั้นเองเหมือนเยี่ยนเทียนซานจะเข้าใจความคิดของมู่หลงลี่จู แม้นางจะเป็นผู้ที่มีความสามารถล้ำเลิศมาตั้งแต่เล็กบัดนี้ยังเป็นถึงผู้แข็งแกร่งระดับแดนเทวาขั้นกลางทว่าความจริงแล้วจิตใจของนางหาได้ซับซ้อนไม่ คุณหนูมู่หลงคำพูดก่อนหน้านี้ของเจ้าข้าลืมไปหมดแล้วส่วนเยี่ยนหยางเหนียนคิดว่าเขาคงไม่ได้ยินอะไร เยี่ยนเทียนซานเอ่ยด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เยี่ยนหยางเหนียนที่นิ่งเงียบมาตลอดจึงได้สติขึ้นมาแล้วรีบเอ่ยพร้อมรอยยิ้มว่าใช่ใช่เมื่อครู่ข้ามิได้ยินอะไรทั้งนั้น มู่หลงลี่จูจึงลังเลเล็กน้อยจากนั้นก็ได้เหาะลงมาบนพื้นดินอีกครา นางกวาดตามองเยี่ยนเทียนซานและเยี่ยนหยางเหนียนพร้อมเอ่ยถามเสียงเรียบว่าได้ยินว่าวังหลวงของพวกเจ้ามีสุราบรรณาการจากหลากหลายที่ เยี่ยนหยางเหนียนถึงกับอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะออกมาใช่แล้ว มู่หลงลี่จูจึงพยักหน้าน้อยแล้วเอ่ยว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นคืนนี้ข้าจะขอค้างที่นี่ก็แล้วกันและเจ้าจงนำสุราสเลิศที่เจ้าเก็บเอาไว้ออกมาให้หมด เยี่ยนหยางเหนียนเหลือบตามองเยี่ยนเทียนซานเมื่อเห็นอีกฝ่ายยังคงยิ้มเช่นเดิมจึงรีบตอบรับทันทีคุณหนูมู่หลงข้าจะสั่งคนไปเตรียมสุราอาหารให้เดี๋ยวนี้ เอ่ยจบเยี่ยนหยางเหนียนก็หมุนตัวจากไปอย่างรีบร้อน ตอนนั้นเอง ท่านเยี่ยนข้ามู่หลงลี่จูเป็นคนมิชอบติดค้างผู้อื่น มู่หลงลี่จูขมวดคิ้วเล็กน้อยพร้อมเอ่ยกับเยี่ยนเทียนซานเสียงเย็นว่าเมื่อครู่ท่านมีน้ำใจเตือนข้ารวมทั้งบอกเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาให้ข้าฟังนับว่าข้ามู่หลงลี่จูติดค้างบุญคุณของท่านคราหนึ่งแล้ว เอาเช่นนี้ก็แล้วกันเจ้าเอ่ยคำขอของเจ้ามาข้าจะพยายามทำตามสิ่งที่เจ้าปรารถนาต่อไปพวกเราก็จะได้มิมีสิ่งใดติดค้างกันอีก คุณหนูมู่หลงเจ้าพูดจริงหรือ เยี่ยนเทียนซานยิ้มตาหยีออกมาพลางลูบที่หนวดของตนเองด้วยท่าทางมั่นอกมั่นใจ มู่หลงลี่จูแค่นเสียงเย็นออกมาพอพอ สีหน้า หลังจากชั่งใจเล็กน้อยเยี่ยนเทียนซานก็ได้เอ่ยขึ้นว่าข้าอยากให้คุณหนูมูรังรับรับหลานของข้าคนหนึ่งเป็นศิษย์มิทราบว่าคุณหนูมู่หลงเห็นเป็นเช่นไร ให้ข้ารับหลานของเจ้าเป็นศิษย์งั้นหรือ มู่หลงลี่จุกลอกตาให้เยี่ยนเทียนซานหนึ่งตลบพร้อมเอ่ยด้วยท่าทางมิชอบใจเจ้านี่แผนสูงเสียจริงๆเยี่ยนเทียนซานโบกมือให้พลางหัวเราะออกมาคุณหนูมู่หลงเจ้าเข้าใจข้าผิดแล้วยอดสตรีเช่นเจ้าต้องบรรลุเป็นเซียนได้อย่างแน่นอนทุกคนย่อมต้องอยากที่จะคารวะเป็นอาจารย์อยู่แล้ว แม้จะพูดเช่นนั้นแต่มิได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถเป็นศิษย์ข้าได้ มู่หลงลี่จูเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นอยากจะเป็นศิษย์ข้าย่อมได้แต่ต้องทำตามเงื่อนไขของข้าให้ได้เสียก่อน ประการแรกน้อยที่สุดจะต้องมีรากวิญญาณสองธาตุขึ้นไปประการที่สองรากวิญญาณชนิดหนึ่งจะต้องเป็นธาตุน้ำแข็งชั้นยอดประการที่สามจะต้องเป็นผู้หญิงห้ามขาดข้อใดข้อหนึ่งเด็ดขาดมิเช่นนั้นก็มิต้องมาพูดเรื่องนี้กันอีก เยี่ยนเทียนซานมองมู่หลงลี่จูด้วยรอยยิ้มท่านคงจะเดาได้แล้วว่าหลานของข้าผู้นี้คือคนที่ได้รับวาสนาจากผู้อาวุโสเย่อีกทั้งนางยังมีรากวิญญาณธาตุน้ำแข็งชั้นยอดเช่นนั้นนางจึงมีคุณสมบัติครบทั้งสามข้อตามเงื่อนที่เจ้าพูดมา มู่หลงลี่จูได้ยินเช่นนั้นมุมปากก็กระตุกเล็กน้อย แม้จะมิมีหลักฐานแต่นางกลับรู้สึกว่าตกหลุมพรางของเยี่ยนเทียนซานเข้าเสียแล้ว แต่หากมีคนที่มีความสามารถเช่นนั้นจริงนางก็อยากจะพบเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นนางยังเป็นถึงราชนิกุลและได้รับความโปรดปรานจากเยี่ยนเทียนซานแสดงว่าราชวงศ์ก็คงให้ความสำคัญต่อนางมิน้อย เช่นนี้มิว่าจะเป็นตระกูลมู่หลงที่หนุนหลังนางหรือปัจจัยภายนอกอื่นๆก็จะมิสามารถขัดขวางให้นางปรากฏตัวยังเมืองหลวงของแคว้นต้าเยี่ยนได้อีก จนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งก้านธูป ขณะที่เยี่ยนเทียนซานและมู่หลงลี่จูกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเยี่ยนหยางเหนียนก็รีบเดินเข้ามาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ท่านบรรพบุรุษคุณหนูมู่หลงทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วขอรับ เยี่ยนหยางเหนียนเอ่ยขึ้นพลางประสานมือ เช่นนั้นก็ไปกันเถอะ อีกด้านหนึ่ง พวกเย่ฉางชิงก็ได้กลับมาถึงเรือนจิงหลันหยวน ด้วยคำแนะนำของเยี่ยนปิงซินฐานไถชิงเสวียจึงเลือกพักอยู่ที่เรือนที่ติดกับเรือนของเย่ฉางชิง หรือก็คือเรือนหลังงามที่เป็นที่พักของเยี่ยนปิงซินนั่นเอง เวลานี้ดวงจันทร์กระจ่างดวงดาวลาลับ ขณะที่ทุกคนกลับไปที่เรือนพักของตนแล้ว ผ่านไปมินานก็มีเสียงพิณลอยลมมา เสียงพิณลื่นไหลราวกับสายธาราทำให้คนฟังรู้สึกเบิกบานใจและผ่อนคลายอย่างมาก พี่สาวท่านเย่ดีดพิณเจ้ากะ เมื่อได้ยินเสียงพิณเยี่ยนปิงซินที่กำลังพูดคุยอยู่กับฐานไถชิงเสวียก็มองออกไปยังด้านนอกทันที ฐานไถชิงเสวียพยักหน้ารับก่อนจะหลับตาทั้งสองข้างลงตั้งใจซึมซับเสียงพิณนั้น สำหรับผู้ที่บำเพ็ญเพียรวิถีดนตรีเป็นหลักเช่นนางการได้ฟังเสียงพิณเช่นนี้มิได้ต่างอะไรกับการได้โชคและวาสนาเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งวันนี้ท่านเย่ก็ได้ชี้แนะปัญหาที่นางค้างคาใจอยู่รวมทั้งบรรเลงเพลงฮั่วฟานที่จนถึงวันนี้นางก็ยังมิสามารถบรรเลงได้ เวลานี้กลับมีเสียงพิณลอยมาหรือว่าท่านเย่ต้องการที่จะชี้แนะนาง มีความเป็นไปได้ คิดถึงตรงนี้ฐานไถชิงเสวียก็รีบสงบจิตใจตั้งใจซึมซับพลังเต๋าแห่งดนตรีที่แฝงอยู่ในเสียงพิณ มินานรอบกายของฐานไถชิงเสวียก็เกิดไอพลังพลังล่องลอยขึ้นมาเส้นผมยาวสลวยปลิวไสวราวกับเกลียวคลื่นเสื้อผ้าโบกสะบัดราวกับเทพธิดาจากสวงสวรรค์มาเยือนโลกมนุษย์ก็มีปานงดงามจนยากจะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ ขณะเดียวกันก็มีไอพลังอันแข็งแกร่งแผ่ออกมา เยี่ยนปิงซินที่เห็นฐานไถชิงเสวียในเวลานี้อดมิได้ที่ดวงตาจะฉายแววอิจฉาขึ้นมา เพียงแค่ฟังเข้าใจก็สามารถได้รับโชคและวาสนามากมายแล้วหากนางบำเพ็ญเพียรวิธีดนตรีหลักก็คงจะดีมิน้อยเลย จนเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งก้านธูป เมื่อเสียงพิณค่อยๆเงียบหายไปในที่สุดฐานไถชิงเสวียก็ค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่นางลืมตาขึ้นมาใบหน้าที่งดงามไร้ที่ตินั้นก็เต็มไปด้วยสีหน้ายินดี เหมือนกับที่นางคาดเอาไว้มิมีผิด เพลงที่ท่านเย่บรรเลงเมื่อครู่นี้มีเพียงแฝงพลังแห่งวิถีดนตรีแต่ยังช่วยชี้แนะการฝึกฝนให้นางอีกด้วย ฐานไถชิงเสวียรวบรวมสติแล้วลุกขึ้นยืนก่อนจะคารวะไปทางที่เสียงพิณลอยมาอย่างนอบน้อมขอบคุณท่านเย่มากเจ้ากะ เพียงพริบตาค่ำคืนที่มืดมิดก็ผ่านพ้นไป วันรุ่งขึ้นหลังจากที่เส้นขอบฟ้าค่อยๆสว่างจนเป็นสีขาวจางๆเย่ฉางชิงก็ลืมตาขึ้นก่อนจะลุกจากเตียงไปล้างหน้าล้างตาจนเสร็จเรียบร้อย ถูกต้อง เขาตัดสินใจแล้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะตั้งใจหาเงินแล้ว และต้องรักษาคุณภาพของภาพอักษรพู่กันและภาพวาดเอาไว้เพื่อที่จะเหนือกว่าภาพอักษรพู่กันที่มอบให้แก่หอสายลมจันทรารวมทั้งภาพวาดที่หอจุ้ยเซียน ดูจากท่าทีของทุกคนเมื่อวานแล้ว เขาเชื่อว่าวันนี้เรือนจิ่งหลันหยวนจะต้องมีผู้คนแห่กันมาอย่างคับคั่งแน่นอน ถึงตอนนั้นเขาจะประกาศต่อหน้าทุกคน มิว่าจะเป็นภาพอักษรพู่กันหรือภาพวาดทิวทัศน์ของเขาจะมีเพียงผู้ที่ให้ราคาสูงที่สุดเท่านั้นที่จะได้ครอบครอง คิดถึงตรงนี้ดวงตาทั้งสองข้างของเย่ฉางชิงก็เป็นประกายขึ้นมาใบหน้าปรากฏรอยยิ้มยินดีขึ้น แน่นอนว่าหากวันนี้ภาพอักษรพู่กันและภาพวาดของเขาสามารถขายได้ราคาที่สูงเสียดฟ้าเขาจะมิมีทางปล่อยให้ผลงานของเขากลาดเกลื่อนในเมืองหลวงอย่างเด็ดขาด อาจจะทำขึ้นเดือนละหนึ่งภาพอักษรพู่กันสามเดือนต่อหนึ่งภาพทิวทัศน์หรืออาจจะช้ากว่านั้นก็ได้ เพราะเขาเข้าใจประโยคที่ว่าของที่หายากย่อมมีราคาแพงได้เป็นอย่างดี แต่เวลานี้สิ่งที่เย่ฉางชิงคาดมิถึงก็คือ วันนี้มีคนกลุ่มใหญ่ต้องการเข้ามายังถนนที่เป็นที่ตั้งของจิงหลันหยวนเพื่อตามหาบุรุษหนุ่มปริศนาที่มาหอสายลมจันทราเมื่อวานนี้ ทว่าเวลาสำคัญเช่นนี้หัวหน้าองครักษ์อวีเคอสุยกลับนำองครักษ์กลุ่มหนึ่งไปปิดทางเข้าทุกทางเพื่อขวางพวกเขาทั้งหมดเอาไว้ อีกทั้งยังแสดงป้ายทองคำต่อหน้าทุกคนรวมทั้งมีการยกราชโองการของฮ่องเต้ขึ้นมา ทุกคนจึงทำได้เพียงจากไปด้วยความผิดหวัง แต่เช่นนี้ก็เหมือนกับเป็นการบอกเป็นนัยๆให้ทุกคนได้ทราบแล้ว ว่าบุรุษหนุ่มปริศนาผู้นั้นก็คือท่านเทพฉางชิงแห่งอารามฉางชิงนั่นเอง ทันใดนั้นทั่วทั้งเมืองหลวงก็สั่นสะเทือนขึ้น